รถเก๋งราคาถูกๆ ผ่อนถูกๆ ผมก็เลยเติมสต็อกเอามาอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วคันนี้พิเศษสุดๆเลย ไมล์น้อยมาก ไมล์หลักพันนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม My Boy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ ต้องบอกเลยว่าได้รถมาอีกหนึ่งคันนะครับ SUZUKI CELERIO บอกเลยว่าคลิปก่อนนะครับที่ผมรีวิวไป 2 คลิปนะ เป็นยกทัพ 3 คันมารวมกันเลยทั้ง 2 คลิปเนี่ยคนให้ความสนใจเยอะมากแล้วก็แบบ แย่งกันเลยนะครับ แย่งกันเจ้าคันนี้เจ้าคันนั้นเจ้าคันนี้ ตอนนี้ขายหมดเกลี้ยงหมดเลยนะครับ แล้วทุกคนก็ยังโทรมาถามอยู่ว่ายังมีอีกไหมยังมีอีกไหมนะครับ วันนี้ผมก็เลย มีโอกาสได้ซื้อเข้าอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนี้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอามารีวิวขายแล้วเพราะรถมันสวยมาก บอกเลยว่าคันนี้ไมล์แค่หลักพันนะครับ พิเศษสุดๆเลยคือสภาพมันเหมือนใหม่นะครับ ไมล์น้อยมาก แล้วก็รถเนี่ยเป็นปี 2021 นะครับ เพิ่งออกศูนย์มาไม่นานนี้เองนะไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาถูกผ่อนถูกคันเล็กประหยัดน้ำมันขับง่ายขับคล่องแคล่วในเมืองเนี่ย ต้องคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น SUZUKI CELERIO 1.0 GA เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ปี 2021 นะครับ ปีผลิตเลยนะ 2021 ใหม่มาก แล้วก็ใหม่แค่หลักพันนะครับ คันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของตัวรถนะครับ อย่างที่บอกว่ารถเนี่ยมันใหม่มาก ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องทำสีไม่ต้องทำอะไรครับ เอาเข้ามาเนี่ยแค่ขัดสีพอขัดให้มันดูสวยเงานะครับ ไฟหน้านี่ใสกิ้งนะครับ นี่เป็นไฟฮาโลเจนนะ มีไฟเลี้ยวไฟอะไรไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในดวงเดียวกันเลย multi-reflector นะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางและล้อนะครับ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะ เพราะว่าตัวเริ่มต้นเขาให้ล้อกระทะมาในรุ่น GA นะครับ แล้วไม่ต้องถามว่าเฮ้ยยางเก่าหรือเปล่าต้องเปลี่ยนยางไหมนะครับ รถปี 21 นะ รถปี 2021 นี่ สัปดาห์นะครับที่ 27 ปี 2021 รถยางเนี่ยวิ่งแค่ 6,000 โลนะครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ เพราะว่ายางเส้นหนึ่งเนี่ยสามารถได้เฉลี่ยนะเขาอายุการใช้งานเขาอ่ะ 50,000 โลนะครับ แล้วก็ 5 ปีประมาณ 5 ปีนะ เพราะฉะนั้นยางเส้นนี้ยังใช้ได้ยาวๆ ในส่วนของตัว GA นะครับ กระจกมองข้างที่เปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันหน่อยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ สังเกตไหมว่าเนี่ยพวกพลาสติกต่างๆที่อันเนี้ยยังอยู่ครบอยู่เลย แล้วก็ book service มา เดี๋ยวผมพาดู book service นะครับ คันนี้ book service อะไรอยู่ครบหมดเลยนะ อันนี้เนี่ย SUZUKI CELERIO คู่มือประจำรถนะครับ อยู่ครบนะ แล้วก็อันนี้ book service นะครับเนี่ย อันนี้เนี่ยเขาเพิ่งเข้าเช็คระยะไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงนะ 3,108 บาทนะครับ แล้วก็เข้ารับบริการครั้งถัดไป 20,000 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ 6,000 เองนะ นี่ SUZUKI CELERIO GA 1.0 ลิตรนะครับ เกียร์ธรรมดา นี่ Mineral Grey Metallic นะครับ สีเทาเขาเรียกสีเทา Metal Grey Metallic นะครับ ชื่อเขาชื่อสีนะ แล้วก็อันนี้มี ประกันภัยรถยนต์นะครับ ของบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีน ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าของเก่าเขาคืนทุนประกันไปหรือยังนะ แต่ว่าถ้ายังไม่คืนทุนเนี่ย มันก็จะสิ้นสุด เดือนหน้า นะ นี่21 กันยา 2565 นะครับ ก็ถือว่าประกันเนี่ย ชั้นไหนเนี่ย ชั้น 1 หรือชั้น 2 นะครับ เดี๋ยวดูนิดนึง ประกันภัยชั้น 1 นะครับ เหลือ 1 เดือนนะ แต่ว่าถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันต้องซื้อใหม่อยู่แล้วนะ ประกันภัยนะครับสำหรับ ตัวประกันภัยรถยนต์คันนี้ เหลือจากเจ้าของเก่ามาให้นะครับ เดือนหนึ่ง โอเค ทีนี้ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ รถเก๋งคันเล็กๆเนี่ยที่นั่งเนี่ย เดี๋ยวผมนั่งให้ดูว่า มันนั่งสบายไหมนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกมันคันเล็กแล้วมันนั่งได้ไหมอะไรเงี้ย ผมสูง 173 นะครับ อย่างแรกหัวไม่ชนนะ หัวเนี่ยยังเหลือ headroom ถือว่านั่งแล้วก็รู้สึกสบายไม่อึดอัด เข่าก็ยังไม่ชนนะครับ เพราะตัวเบาะเนี่ยจะมีเว้าเข้าไป เพราะฉะนั้นนั่งเนี่ยถามว่า อึดอัดไหมไม่อึดอัดนะ แต่มันก็ไม่ได้กว้างขวางขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นรถเก๋งขนาดเล็ก นะครับ แต่ว่านั่งเนี่ยไม่อึดอัดนะ นั่งโอเคสบายอยู่ นี่ในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ด้านหลังเนี่ยโอ้สภาพยังใหม่เลยนะแล้วก็พื้นที่เก็บของเนี่ยก็ถือว่าให้มาพอสมควร อุปกรณ์ แม่แรงบล็อกขันล้อยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะครับยางเนี่ยยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานเลยใหม่ๆไม่เคยแตะพื้นดินนะ สวยมากแล้วก็ถ้ายังไม่พอนะถ้าเกิด พื้นที่เก็บสัมภาระยังไม่พอเราไม่มีคนนั่งด้านหลังเนี่ยพับเบาะหลังไปได้เลยนะครับแผ่นใหญ่ๆ แผ่นเดียวพับลงไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์เกียร์แล้วก็ไปดูห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวคุยราคากันหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมพลาสติกพวกนี้เนี่ยเขายังไม่แกะเลยคือรถมันใหม่มากนี่ ที่เขาห่อพวก อันนี้นะครับนี่แผ่นกันแดดนี่ก็ยังไม่แกะเลยทั้งสองฝั่ง ใหม่มากนะ อ่ะมาดูเลขไมล์กันหน่อยสตาร์ทเครื่องให้ดู เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับไมล์ 6,000 โลก็ต้องสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วนะ เลขไมล์นะครับ 6,407 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่รถหรือว่ามอไซค์ครับขับน้อยมากนะและยังไม่พอนะ นี่ แล้วสำหรับคันนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยติดตั้งวิทยุมาให้ด้วยนะครับเดิมๆแล้วนะถ้าเป็นออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยคือรุ่น GA มันรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ให้วิทยุมาเลยนะมันจะเป็นตรงนี้จะเป็นช่องว่างเปล่าๆไม่มีอะไรเลยอันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยแสดงว่าเขาเหงานะเขาแบบนั่งรถก็เลยติดวิทยุมาด้วยนะครับ สำหรับใครที่ได้คันนี้ไปก็ไม่ต้องเสียเงินติดวิทยุแล้วนะครับเพราะว่าใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ในส่วนของโหมดมีอะไรบ้างมีบลูทูธนะครับนี่บลูทูธเชื่อมต่อได้ AUX นะ AUX ก็เสียบตรงนี้ได้แล้วก็ USB นะครับถือว่าโอเคเลยใครนะครับที่ ได้คันนี้ไปนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้ว ขับอย่างเดียว ส่วนแอร์นะครับตัวแอร์เนี่ยก็เป็น แบบแมนนวลมือหมุนนะครับนี่ก็ปรับได้เลย แรงลมนะครับอุณหภูมิช่องลมนะจะเอายังไงนะปรับได้หมดเลย แล้วก็เกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะแล้วก็เกียร์ถอยนะครับขับนี่เกียร์อันเล็กๆขับง่ายนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อย อ่ะ สำหรับห้องเครื่องนะครับหัวใจหลักของรถยนต์มือสอง นะครับอย่างแรกความเดิมนะครับ น็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยขยับเห็นไหม จริงๆมันไม่ควรจะมีหรอกนะเพราะว่ารถแค่ 6,000 โลมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับถ้ามีอะแปลกนะรถแค่ 6,000 โลนะครับเนี่ย น็อต ทุกจุดเนี่ยไม่เคยขยับ แก้มข้างคานหน้า นี่ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับนี่ แล้วก็สติกเกอร์จากโรงงานนะครับคำเตือนข้อควรระวังคำเตือนทุกอย่างอ่ะมันเหมือนรถป้ายแดงหมดเลย สีแต้มนะครับนี่ที่เขาแต้มจุดต่างๆก่อนที่จะปล่อยรถออกมาเห็นไหมเนี่ย สีเขียวนี่แต้มจุดต่างๆแล้วก็อันนี้เนี่ยสีแดงนะครับแต้มว่ามีทุกจุดครบไหมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะที่เขาแต้มหัวน็อตอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าหมายความว่าถ้าเกิดมีรอยขันเนี่ยมันจะกลับเวลาขันกลับมาเนี่ยมันจะไม่ตรง สีแต้มมันจะไม่ตรงกันเห็นไหมนี่ เวลาเขาแต้มหัวน็อตต่างๆนะครับนี่ ถ้าเคยขันเนี่ยตัวน็อตเนี่ยมันจะอยู่ไม่ตรง ตัวน็อตมันจะอยู่ไม่ตรงกับสีที่แต้มนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้สภาพไม่ต่างจากรถป้ายแดงนะครับเครื่องยนต์เนี่ยประหยัดน้ำมันมากเพราะเป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรนะครับ 1,000 ซีซี คันนี้เนี่ยโอ้โห เขาเคลมไว้ว่าประหยัดน้ำมันได้ถึงประมาณ 26 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 26 เมตรต่อลิตรโอ้โหช่วงประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับใครที่ ต้องการรถเก๋งคันเล็กๆประหยัดน้ำมันเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มาก มาเดี๋ยวคุยเรื่องราคากันหน่อยนะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับผมขายเพียงแค่ 259,000 บาท 259,000 บาทเท่านั้นนะครับได้รถสภาพเหมือนใหม่นะ 6,000 โลแถมติดวิทยุมาให้แล้วนะครับใครที่สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 063-693-0000 หรือ LINE ID Mindboy0053 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากรถ SUZUKI CELERIO ใหม่น้อยมากนะครับสภาพเหมือนใหม่คันนี้ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ